สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ <coughs> ครับเช้านี้ก็เฮาก็อยู่ ลานจอดโรงแรมเดอะซายนะครับ เพราะว่าโรงแรมไอ้ที่ว่าให้แขกพักเมื่อคืนบ่มีหม่องจอดนะครับ จอดได้กับ มันแคบเนาะครับ ก็เลยตัดสินใจมาจอดนี่ มาจอดโรงแรมเดอะซายลานจอดเขา รถบัสมาขึ้นเอาหลายครับ เรานี่ก็เหลือหลายอยู่ ม้วนหัวม้วนหัวเลย โอ้โห ออกกี่โมง
เก้า
โอ้ ไปไหน
ไป วัดแล้วไปสวนนุช
อ่า
เดียปาร์ค
เยอะ นี่เหมือนกัน นี่ครับ ลานจอด ลานจอดโรงแรมเดอะไซ นะครับ ที่ว่าเขาก็ใจดีอยู่ดอกเนาะเขาก็บ่ห่วงบ่ห้ามให้มาจอด พักมาจอดนอนกัน ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเขาล่ะครับ ที่ให้คนขับรถมาจอดนอน ก็รถก็หลายคันอยู่ครับ รถตอนนี้ก็ออกไปแน่แล้ว เพราะว่าออกบางคนก็ออกเจ็ดโมงบางคนก็ออกเจ็ดโมงครึ่ง นะครับ บางคนก็ออก แปดโมงนะครับ บางคนก็ออกเก้าโมงนะครับ มันแล้วแต่ไกด์กำหนดเวลานะครับ คนขับรถกำหนดเวลาบ่ได้เลยมีแต่ ไกด์เขากำหนดเวลาให้เฮาว่าเฮาต้องออกจากโมงจากโมง นะครับ นี่แหละครับ คนขับรถทัวร์ต้องมาหาหม่องจอดเด้หาหม่องจอดจนได้ล่ะครับ เพราะว่าถ้าโรงแรมก็บ่มีหม่องจอดเด้มีหม่องจอดก็มันเต็มเนาะครับ บางหม่องก็บ่มีหม่องจอดเลยนะครับ บางหม่องก็มีหม่องจอดแต่บ่มีน้ำให้อาบบ่มีห้อง มีแต่ห้องให้เข้าห้องแบบเข้าห้องส้วมนะ แต่บ่มีหม่องอาบน้ำให้นะครับ คันว่ารถ เอาน้ำมามันก็เอามาได้บ่หลายนะครับ เกะมันน้อยนะครับ เอามาก็สองสามถังจั่งซี้ อาบ บางเที่ยก็อาบแลงเช้าก็ล้างแต่หน้า แปรงฟันแล้วนะครับ นี่ก็จักหน่อยผมก็ออกไปแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตคนขับรถทัวร์นะครับ พี่น้อง ก็ลำบากอยู่ ลำบากตรงหม่องบางหม่องก็บ่มีหม่องจอดนะครับ บางหม่องก็มีหม่องจอด บางโรงแรมมันส่งแขกอย่างเดียวครับ อืมเอาแต่แขกครับบ่เอารถนะครับ แล้วแต่โชคชะตาคนขับรถที่ไปจอดไสนะครับ แม้แต่รถตู้คันเดียวก็ยังบ่ให้จอดเนาะ เอาแขกลงแล้ว แล้วแต่มึงสิไปจอด แล้วแต่สิไปจอดทางไหนก็แล้วแต่ นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์พี่น้อง มันลำบากแท้เดะแต่ว่าลำบาก แต่ว่าอาชีพมันมาจั่งซี้เนาะ แต่เราก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ ตามที่เขามอบหมายให้เรา อยู่หม้องใดก็ช่าง คันบ่ซื่อสัตย์อะ มันก็เป็นเวรเป็นกรรม เป็นเวรเป็นกรรมของตัวเจ้าของเขาเองล่ะ อ่า เพราะว่าเขาอ่าเวรกรรมตัวของเขาเองที่ว่าบ่ซื่อสัตย์บ่กินนอกกินในพวกหมู่นี้มัน มันอยู่บ่โดนดอกครับ เนาะ แต่ว่าคนขับรถนี่คือกินนอกกินในบ่ได้ครับ กินนอกกินในบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีหม้องสิกินดอก ก็ได้แต่ค่าแรงครับ อาศัยทิปอาศัยค่าแรงนะครับ แต่ว่าแล่นเกาหลีนี่บ่มีหยังจักอย่าง อ่าแล่นจีนก็ไคแหน่นะครับ บางบริษัทเขาก็ให้อยู่มื้อละพัน ทิปเขาก็ให้อยู่เกาหลี แต่ว่ามาใช้รถบ้านอื่นนี่มันยาก ค่าทางด่วนก็จำกัด ค่าทางด่วนจำกัดบัดนี้ให้แล่นแต่ข้างเทิง บ่ให้แล่นข้างล่าง แล่นข้างล่างบัดนี้ คือค่าทางด่วนก็บ่พอดอกครับ แล่นข้างเทิงน่ะ แล่นทางด่วนน่ะ ค่าทางด่วนบ่พอดอกครับ ค่าทางด่วนจุดหนึ่งจุดหนึ่งมันบ่แม่นว่านั่นเดะ รถบัสนี่ก็เจ็ดสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทแล้ว เอ้า มอเตอร์เวย์ก็ห้าสิบบาทแล้วครับ อืม รถบัสนี่ ถ้าเกินหกล้อไปนี่ ก็ร้อย นี่แหละ คนขับรถมันก็ไปจั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์เนาะ เราก็เฮ็ดไป ตามสไตล์เขา ไปแล้วเดี๋ยวคนขับเก่าสยามเกม มาขับพระราชีวะเนาะรถการ์ด อันนี้เดี๋ยวผมก็ออกไปแล้วครับ ออกไปกับพอดีละ กันไปกันที่ไปจอดรออีเลเกกากันอยู่นั่นแหล้วเนาะ ไม่ได้อยู่หม่องเก่าดอก <coughs> นี่นะครับ หน้าเกลือซอยสิบสองครับลานจอดเดอะไซ เข้ามา โรงแรมเขาก็มีโรงแรมเขานะครับ โรงแรมเดอะไซนะครับนี่ นี่แหละครับโรงแรมเขา แต่ว่า โรงแรมเขาใหญ่เขาก็บ่ อันนี้เขาก็บ่ถิ่ม เนาะครับคนขับรถ คือผู้ใดมาเขาก็ให้จอด ให้อาบน้ำให้เข้าห้องส้วมห้องหยัง นะครับ โอ้เป็นบุญเป็นกุศลเขาล่ะครับเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดแบบนี้เขาก็ได้บุญได้กุศล อืม <coughs> ความดีนะมัน ความดีมันก็คือแบบจั่งใดล่ะ ความดีมันรักษาไว้ได้ แต่ความชั่วนี่ไปหม้องใดเขาก็ว่า นะครับโอ้ยบักนี่ชั่วบักนั่นชั่วแต่เวลาตายนั่นโอ้ยขุดเอาแต่เรื่องดีๆมาเว้าเด้เวลาเขาอ่านประวัติเนาะ ประวัติชั่วๆก็บ่เว้า อย่างพวก เจ้าของโรงแรมที่ว่าใจดำ คนขับรถก็บ่ให้จอดบ่ให้นอน เออลานจอดบักแปดสิบไร่ก็บ่ให้จอด จั่งซี้ เอาแต่รถน้อยมาคนสองคนแต่รถใหญ่เขาเอาคนมาว่าซั่นเป็น ยี่สิบสามสิบคนคันหนึ่งสี่สิบห้าสิบคนก็มี นะ นั่นล่ะ ความดีของคน นั่นล่ะความชั่วของเขา เอาล่ะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อันมีโฆษณาเขาก็บ่ข้ามโฆษณานะครับเด้อช่วยสนับสนุนนะครับคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับเด้อ ก็ขอสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกท่าน รวยก็ขอให้รวยรวย รวยขึ้นขึ้นไปครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ